กออากากากาจออาจาจะจะจะพออาพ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 าเรามาฝึกอ่านสระอะ สระอะมีเสียงสั้นวางอยู่หลังพยัญชนะคล่องตามกันนะเพื่อนจ้าจำไว้ให้ดีสระอะ กออากาจออาจาดออาตะตออาตา บออาบะปออาปา ออาอา สระอะมีเสียงสั้นวางอยู่หลังพยัญชนะท่องตามกันนะเพื่อนจ้าจำไว้ให้ดีสระอะ สระอะสระอะสร้างง่ายได้จำแล้วนำไปใช้อ่านได้ทุกคำที่มีสระอะ สระอะมีเสียงสั้นวางอยู่หลังพยัญชนะท่องตามกันนะเพื่อนจ้าจำไว้ให้ดี สระอะ